สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง OHYeah GAMeRZ ยินดีต้อนรับสู่เกม Mega Man สิบเอ็ด หรือในที่เรารู้จักกันดีในเกม ร็อคแมน ภาคที่ สิบเอ็ด นะครับ โอเค เราจะมาลุยกันต่อใน part ที่ สาม กันเลยนะครับกับ Mega Man หรือว่า ร็อคแมน ของเรานั่นเองในภารกิจ การ จัดการเจ้าด็อกเตอร์ Wily ผู้ชั่วร้ายนะครับที่ ได้ทำการขโมยหุ่นยนต์ของด็อกเตอร์ไรท์นะครับ ซึ่งเป็นผู้ที่สร้างบรรดาหุ่นยนต์ทั้งหมด บนโลกใบนี้นะครับ เพื่อนำไปล้างสมอง แล้วก็ทำสิ่งชั่วร้ายนะครับ โอเค เราจึงต้องไป จัดการ เจ้า ด็อกเตอร์ Wily ให้สิ้นซากจนได้ ตอนนี้ก็ได้ทำการ ช่วยเหลือหุ่นยนต์นะครับมาทั้งหมดสองตัวเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะทำการโหลด save เกมก่อนเลยนะครับ โอเคทำการโหลดกด yes มาที่หน้าจอ Stage Select เลยนะครับ โอเค เราได้ผ่านด่าน Blockman แล้วก็ Acid Man ไปเมื่อครั้งที่แล้วนะครับ โอเค ครั้งนี้เดี๋ยวเราต้องเลือกด่านที่เราจะไปลุยกันเลย ผมขอเป็น Impact Man แล้วกันนะครับ โอเค ฉาก ก็น่าจะเป็นบริเวณ อาคารก่อสร้างต่างๆนะครับ โอเคมาแล้วนี่ไงเจ้า Impact Man เราจะต้องไปจัดการมันแล้วก็นำกลับไปให้ด็อกเตอร์ Wily ซ่อมแซมนะครับ Ready มาเลยเจ้าหนู Mega Man หุ่นยนต์ตัวสีฟ้านะครับ แล้วก็มี Rock Buster อยู่ที่ มือข้างซ้ายนี่นะ ยิงศัตรูไปให้หมดอุ้ย ไอ้เจ้า พวกคนงานก่อสร้าง robot เฮ้ย มันขว้าง ขวานจอบมานะครับ โอเค กระโดดลงไปด้านล่าง เป็นเขต งานก่อสร้างนะครับ โอเค ขึ้น รถเลื่อนมาแล้วก็ระวังไอ้เจ้า กลวยที่เป็นเหมือนกับ missile ด้วยนะครับ โอเค ตอนนี้เปลี่ยนเป็นบล็อกแมนพลังของบล็อกแมนก่อนแล้วกัน จะเป็นการ ปล่อย แท่งอิฐนะครับ ลงมาโจมตีผู้ต่อสู้นี่นะ โอ้โห มันช่างสะดวกสบายอะไรอย่างนี้ โอ้ย อะไรวะเนี่ย มีแท่งหนามเลื่อนได้อยู่ด้านล่าง โอ้ย ระวัง โอ้ missile ครับ missile กลวย โอ้โห ต้องกระโดดขึ้นไปอุ้ย กระโดดไม่ถึงเหรอ โอเคถึงแล้ว เอ้ย เจ้าเมทัล อืมเออโดนไฟฟ้าช็อตนะครับ ต้องใช้บล็อกแมนนี่แหละจัดการ ก็พวกบังเกอร์ด้วยนี่นะ เปลี่ยนเป็น Mega Man ปกตินะครับแล้วก็ปีนบันไดขึ้นไปด้านบน เกมก็จะ save ให้เราแบบ automatic นะครับ โอเคใช้ Acid Man บ้างสิมีพลังอะไรเอ่ย เราก็ใส่อยู่ในชุด เอือ เป็นชุดแบบกันสารพิษนะครับแล้วเราก็สามารถปล่อยกรดได้ด้วยแล้วก็มี barrier นะครับเป็นฟองน้ำสีเขียว โอเค แต่ไม่น่าจะ work เท่าไหร่สำหรับ การต่อสู้ ในระยะไกลนะครับ Acid Man น่าจะใช้ได้แบบในระยะ ใกล้ศัตรูโอเค บล็อกแมนน่าจะดีสุด เก็บ item เพิ่มเลือดเพิ่มค่า พลังงาน แล้วก็ปีนบันไดลงไป เฮ้ยระวังมันขว้าง จอบมาด้วย ไม่เหมือนเป็น จอบที่ขุดนะครับขุด อยู่ในเหมืองแร่โอ้ตกลงนี่มันเหมืองแร่หรือว่าโรงงานก่อสร้างวะนี่ เฮ้ยระวังกลวย missile ด้วยเอือโดนชนเลยยังไงดีวะเนี่ย Acid Man กระโดดไปเก็บ item เอือ โอ้ยเจ้าคนงานเหมืองแร่นะครับมันโยน ที่ขุดจอบมาโจมตีเราโอ้โหร่วงลงมาด้านล่างเอือ โอ้โหโดนโจมตีรัวๆเลย Mega Man ของเราเอือโดนอีกแล้วจัดการไอ้ต้นตอมันซะ ไอ้จรวดหัวกลวยนะครับ ยังขึ้นไม่ได้สักทีไอ้นะโอ้ย ไอ้คนงานเหมืองแร่มันก็ ขว้างจอบมาโดนเราครับนี่นะยิง กระโดด Rock Buster สอยมันซะ นี่นะระเบิดไปเซ่ เฮ้ยโอ้โห จรวดกลวยยังตามติดเราเอือแต่ไม่เป็นไรครับเมื่อกี้เก็บ item เพิ่มพลังแล้วเฮ้ยมีคนงานก่อสร้างโอ้โหอยู่บนล้อหมุนติ้วติ้วติ้วเลยไปดีกว่าเอ้ยเครื่อง เชื่อมเหล็กเหรอ เฮ้ยระวังไฟที่มันเชื่อมอยู่ด้านล่างเหล็กด้วยนะครับ นี่นะ กระโดดหลบไอ้หุ่นยนต์ที่มันบังคับล้ออยู่ด้วย โอ้ย คนงานเหมืองแร่เอือโดนขว้างจอบมาใส่นะครับที่ขุดแร่ โอเคขึ้นบน รถเลื่อนนะครับรถรางแล้วก็ไปโอ้ย ระวังไอ้จรวดที่พุ่งมาตามแสงด้วยนะครับโอเคอุ้ยสไลด์ไปได้ สไลด์หลบโอ้โห เกือบไปแล้ว Mega Man โอเคกระโดดไปต่อเฮ้ยมาอีกแล้วเอ้ย ลงไปด้านล่าง มี barrier กั้นอยู่เป็นไฟฟ้าด้วยนะครับ ถ้าโดนก็จะโดนไฟช็อต เอ้ยไอ้เจ้าคนงานเหมืองแร่นี่นะ เก็บ item เพิ่มพลังชีวิต มาเจอกับ mini boss นะครับ เป็นไอ้เจ้าตัวเมลทันนะครับกำลังบังคับรถแบ็คโฮอยู่นะครับ โอ้โหควงสว่านเลยทีเดียว เฮ้ย จัดการไงวะเนี่ย ชาร์จ Rock Buster ยิงไปที่ด้านตัวรถนะครับ รถแบ็คโฮนี่นะทำการชาร์จนี่นะ Super Rock Buster Special Attack นะครับนี่นะ เฮ้ย มีไอ้จรวด missile หัวกรวยด้วย อือหือนี่นะอุ้ย มันควงสว่านนะครับ ที่ตักโอ้ย แล้วก็กันไว้ได้ด้วย มันกำลังจะตักเราเอ้ยโดนช็อตเลยนี่นะ กระโดดยิงมัน โอ้โห ตายยากตายเย็นจริงวะเนี่ย เฮ้ย มันเอาก้อนหินนะครับ แล้วยังไง โอ้ย มันกระแทกเข้ามาชนเรา เฮ้ย จะตายแล้ว ระวังให้ดี เมกาแมน ชาร์จยิง โอ้ย ควงสว่านที่ตัก นี่นะ โอ้โห อึดอะไรอย่างนี้วะเนี่ย นี่มันบอสหรือ mini boss เอื้อเลยขีดเดียว ไม่นะ ขออีกทีนึง เอื้อ ไม่ทันนะครับ เดี้ยงเลย โอเคมา continue กันต่อทางเข้า mini boss นะครับ ก็ยังดี โอเคนี่นะ เอื้อตัวจอบขุดแร่ เก็บ item แล้วก็เข้าไปสู้เจ้า mini boss ไอ้เจ้าเมทัลให้ได้ เอื้อโดนอีกแล้ว เอาบล็อกแมนสิ เอาอิฐลงมาโจมตีมันจะได้ไหม นี่นะ โอ้โห จัดการได้อย่างรวดเร็วนะครับ รู้อย่างนี้ใช้ตั้งนานแล้ว โอ้โห มีประโยชน์จริงๆนะครับสำหรับตัวที่เราได้พลังงานจากเจ้าบล็อกแมนมานะครับ โอเค ตรงนี้เป็นลิฟต์นะครับ ที่เลื่อนขึ้นเลื่อนลง นี่นะ เอาบล็อกแมนจัดการศัตรูที่มันอยู่ ด้านหน้าให้เรียบร้อยด้วยเก็บ item นะครับ กระโดดขึ้นแท่นลิฟต์นะครับ มันน่าจะเลื่อนขึ้นด้านบน เก็บ item เพิ่มพลัง อุ๊ย ระวังตกเหวไปด้านล่างด้วย เอาอยู่ในร่างของพลังบล็อกแมนแล้วกัน เอือนี่นะทับไป อุ้ย เจอเจ้ากลวย missile นะครับ เก็บ item อุ้ย ไม่นะ เกือบตกเฮ้ยเอ้ย นิดเดียว อุ้ย missile กลวยกำลังจะโจมตีแล้ว โอ้ย อย่าล่วงนะตอนนี้ ไม่นะ เอือพูดไม่ทันขาดคำเลย โอเค มาเริ่มกันใหม่ที่บริเวณแท่นลิฟต์เลื่อนได้นะครับ เอือ เก็บพลังชีวิตโอ้ย พลังบล็อกแมนโจมตีเอาอิฐกระแทกศัตรูมันเลยนี่นะกระโดดหลบกลวย missile ด้วย เฮ้ยระวังไอ้คนงานเหมืองแร่นะครับ เราต้องกระโดดไปตรงไหนต่อนะเนี่ยโอเค ไปตามทางกระโดดหลบลูกพลังมันด้วย เฮ้ย missile กลวย นี่นะอุ้ยอย่าล่วงไปด้านล่างนะ เมกาแมนโอเคครับ ผ่านไปได้อย่างเฉียดฉิวโอ้ยตรงนี้มี missile กลวยอยู่สามอันเลยนะครับจัดการด้วยพลังของบล็อกแมนเลย นี่นะกระโดดหลบไอ้ล้อ ไปเรียบร้อยครับไม่จำเป็นก็ไม่ต้องสู้กับมัน เฮ้ยเมทัลนี่นะ ระวังแท่งหนามที่อยู่ด้านล่างด้วยนะครับ ถ้าโดนเสียบเมื่อไหร่นี่ซีแง่แก่ โอเคไปต่อครับ ระวังไอ้แท่งหนามที่มันเป็น ที่เลื่อนอยู่ด้านล่างด้วยนะครับโอเคตรงนี้มีเมทัลแอบอยู่ใต้หมวก ของคนงานก่อสร้างนะครับ เดี๋ยวเราต้องกระโดดให้มันโผล่หัวมาแล้วก็จัดการโจมตีเรียบร้อย เดี๋ยวกระโดดขึ้นแท่นลิฟต์เลื่อนได้นะครับไปเรื่อยๆด้านบนมี แท่งหนามอยู่บนพื้นด้วยเฮ้ยมีจรวดโอ้โห จรวดนำวิถีนะครับมันจะมาตามแสงนะครับต้องหลบให้ทันเอือ ถ้าโดนชนแล้วตกลงไปในด้านล่างนี่น่าจะเดี้ยงครับ ใส่ชุด Acid Man ก่อนเพื่อมี barrier ในการป้องกันการโจมตี เอือ โอ้โหป้องกันไม่ได้หรือวะเนี่ย barrier แตกเลยทีเดียว โอเค ไป กระโดดขึ้นขึ้นเอ้ยเฮ้ยมีบันไดอยู่ด้านบนเพนดีกว่าไม่ขอสู้ละกัน เฮ้ยไอ้แท่งหนามเลื่อนได้ น่าจะโจมตีไม่ได้นะครับเราน่าจะต้อง หลบมันอย่างเดียวเก็บพลังชีวิตแล้วก็ เป็นน็อตนะครับ น่าจะเอาไว้อัปเกรดพลังของเมกาแมนนี่นะ ลงไปด้านล่างโอ้ยโดนแสงไอ้เจ้าจรวดนำวิถียิงเอือโอ้โห missile เต็มเลยครับกลวย missile ต้องใช้ พลังของ เจ้าบล็อกแมนหรือเปล่าแต่ตอนนี้ขอวิ่งสู้ฟัดไปเจอบอสก่อนเลยละกัน let's go เจ้า Impact Man มันน่าจะแพ้ทางพลังของ Acid Man นะครับ เท่าที่ผมรู้มาโอ้โหเป็นหุ่นยนต์เลยนะครับยังกับ Transformer เลย มาลุยกันเลยเจ้า Impact Man ฉันจะจัดการ เจ้าแล้วก็นำไปให้ด็อกเตอร์ไลท์ซ่อมแซมนะเพราะตอนนี้เจ้าโดนด็อกเตอร์ไวตี้ผู้ชั่วร้ายล้างสมองอยู่โอ้ย พลังการโจมตีของมันพุ่งชนนะครับ เอือโอ้โห เปลี่ยนเป็นบล็อกแมนสิ Acid Man ดีกว่าเอือโอ้โหยังไม่ได้โจมตีเลยมันควงสว่านโอ้โห เจาะเจาะเสา เหล็กแหลมนะครับแล้วก็โดดทับเรา โอ้โหสมแล้วที่ชื่อ Impact Man เอือ เลี่ยงไปสิครับรออะไร ไปลุยกันต่อนะครับไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอกโอเคเข้าไปเลย โผล่มาแล้วครับเจ้า Impact Man มนุษย์โรงงานก่อสร้างผู้ก้าวร้าวและต้องการการปะทะมันพุ่งชนเอือ ไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยนะแก เฮ้ยยิง Rock Buster หลบการโจมตีมันเอือ เปลี่ยนเป็น Acid Man นะครับมันน่าจะแพ้ทางโอเคอุ้ยต้องหลบให้ดีการโจมตีของมันนะครับ กระโดดเหยียบเราอีกโอ้โหใส่ barrier นะครับ แล้วก็ยิงกดใส่มันติ้ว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 โอ้โหถือว่าเลือดมันเยอะอยู่นะครับจากการโจมตีของ Acid Man เฮ้ย มันเปลี่ยนเป็นอะไรวะน่ะโอ้โหเครื่องขุดเจาะครับเอือ ไม่นะ Acid Man หลบ เอือ กลับเปลี่ยนเป็นร่างเดิมครับยิงพลังกรดเฮ้ยเฮ้ยเลือดเราก็เหลือนิดเดียวมาลุ้นกันเลยขีดเดียวครับเลือดของเรากระโดดหลบจะรอดไหม เอือชาร์จพลัง Rock Buster ยิงมัน มันเหลืออีกสามขีดโอ้โหเจอท่าไม้ตายของเมกาแมนครับเรียบร้อยไปแล้วครับเจ้า Impact Man โอ้โหเฉียดฉิวมากนะครับดูเลือดของเมกาแมนสิ เหลือขีดเดียวเท่านั้นโอเคเรียบร้อย เราก็ดูดพลัง ของเจ้า Impact Man มาเรียบร้อยนะครับ ฟืดทำการสแกน แล้วก็ เปลี่ยนเป็นพลังของ Impact Man นะครับ ในชุดขุดเจาะสีส้มนะครับเป็นพลังใหม่นะครับ Pile Driver นะครับโอ้โหมีพลังในการ กระโดดชาร์จแล้วก็พุ่งชนนะครับ โอเคนี่คือ พลังใหม่ที่เราได้มาจากการ จัดการบอสของ stage นี้นะครับ ทำการกระโดดแล้วก็พุ่งชนศัตรูด้วยการ dash กลางอากาศนะครับโอเค ก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับใน part ที่สามนะครับของเกม Mega Man สิบเอ็ด นะครับหรือว่าเกม Rockman ในภาคที่สิบเอ็ดนั่นเองโอเค ตอนนี้ก็เหลือ หุ่นยนต์อีกทั้งหมด ห้าตัวที่เราจะต้องไปช่วยเหลือและจัดการนำมาให้ด็อกเตอร์ไลท์ ซ่อมแซมให้เป็นหุ่นยนต์ ที่มีความดีปกตินะครับและก็ต้องไปจัดการเจ้าด็อกเตอร์ไวดี้ผู้ชั่วร้ายให้ได้โอเคอย่าลืมมาติดตามชมกันต่อใน part หน้านะครับตอนนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วบ๊ายบาย OHYeah